หลนปลาร้ากัน หลนปลาร้าสวีเดนจ้า Surströmming มา ตั้งไปเลยแบบนี้ค่ะ จะทำการหลนเนาะ หลนเหมือนปลาร้าโคราชอะ ใส่น้ำเปล่าใสสะอาดลงไป รอให้เดือดนะ นี่ ดูหน้าตา ปลาร้าสวีเดนตัวสวยๆ เลย บางคนบอกว่าเปิดมาแล้วมันเละ ไม่รู้ยี่ห้อไหนนะคะ ป้า kwang ไม่เคยเห็นนะ ป้า kwang ก็เห็นแต่แบบเนี้ย มาเป็นตัวแบบเนี้ย ตัวใหญ่ๆ แบบเนี้ย สวยๆ เนี่ย นี่ สวยงามเหลือเกิน
ช่วงรอน้ำเดือด ไปเก็บตะไคร้มาใส่จักหน่อยค่ะ มันจะได้หอมๆ นะ หลนปลาร้าใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด ใส่ข่า หอมมาก
นี่ แล้วเราก็จะใส่ตะไคร้ลงไปนะ ตะไคร้เนี่ยทุบให้มันแตกก่อนนะ มันจะได้หอมๆ นะคะ ใบมะกรูด แล้วก็ใส่ข่าเนาะ นี่ใส่ลงไปแบบนี้เลย กลิ่นมันจะได้หอมๆ นะ เนี่ยตะไคร้จากในสวนสดๆ เลยค่ะ ใส่ลงไป จะบอกว่าหอมมาก ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เสร็จแล้วนะ ใส่เนื้อปลาลงไปเลย แบบนี้ ปุ๊บ เอาแต่เนื้อมันนะคะ ต้มลงไปเลย โอ้ สวย สวยงามมาก ดู แบบนี้ ทำการหลนนะ เดี๋ยวมันก็จะเดือดใช่ไหม เดือดแล้วมันก็จะละลาย มันก็จะแบบทั้งเนื้อทั้งน้ำผสมกันไปเลยค่ะ ต้มให้มันสุก จะบอกว่ากลิ่นหอมมาก หอมเหมือนปลาร้าหลนบ้านเรานะ ปลาร้าหลนโคราชอะพี่น้อง เคยกินไหมคะ ปลาร้าหลนที่เราเอามาซาวตะเข่าอะ อร่อยอร่อยแบบนั้นเลย ถ้าทำให้มันสุกนะ มันจะกินง่าย กินง่ายกว่ากินดิบ กินดิบนี่กลิ่นมันจะแรงกว่า นี่ต้มไปแบบนี้ พอต้มสุกเรียบร้อยนะ มันก็จะละลาย เนื้อมันก็จะยุ่ยออกมาเนาะค่ะเนาะ ซาวใส่ขนมจีน วันนี้ป้า kwang จะพากินค่ะ กินแบบแซ่บๆ นี่ละลายเหลือแต่ก้าง <laughs> เนื้อหล่อนหมดแล้วค่ะ เหลือแต่ก้าง น้ำเดือดบุดๆ ถือว่าใช้ได้แล้วนะ มา เดี๋ยวมากินกันเลย แซ่บๆ ขนมจีน แซ่บๆ เลย มา นี่ค่ะ ใส่แบบนี้นะ หอม นี่ใส่แบบนี้ โอ้โห ขนมจีน ซาวน้ำปลาร้านี่แบบนี้ค่ะ เนื้อไม่มีนะพี่น้องนะ เนื้อมันละลายหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ไอ้กลางน้อยๆ หอม มาปรุงรส ผงชูรสจักหน่อย กินแบบโคราชบ้านเองจ้ะ พริกป่น นี่ มะนาวแซ่บๆ โอ้โห นี่ ปลาร้าสวีเดนเด้อพี่น้องเอ้ย กลิ่นไม่ธรรมดา เดี๋ยว หอม สะระแหน่ มา แซ่บ อร่อย เหมือนปลาร้าหลนบ้านเรานะคะ ปลาร้าหลนโคราชเคยกินไหมคะ ปลาร้าใส่น้ำแล้วก็ต้มอะ ปลาร้าหลนน่ะ ซาวข้าวอะ อร่อยอร่อยอะ กลิ่นมันก็จะแรงกว่าของเราจักหน่อย แต่กินสุกแบบเนี้ยจะกินง่ายกว่ากินดิบนะคะ เอาแต่ตัวมัน อร่อย ซูชินี่บวบฝรั่ง หวาน ปลาร้าหลานย่าไม่หวานไม่เค็มไม่คาวนัวอุ้ยตุ้ยใส่เพิ่มลงไปแบบนี้ แซ่บกว่าเก่า <laughs> รู้สึกว่ามันยังจางๆไป ต้องใส่ปลาร้าไทยลงไปด้วย แซ่บ ลองกินดูนะคะ กินดีอยู่นะ อร่อย <laughs> แมงวันเต็ม แมงวันเยอะมาก แซ่บเนาะ